ไม่ออก
ใครไม่ออกเนี่ย
โด
โดออกมาเถอะครับ
กูไม่ได้ตีบอสมึงอย่ามาแหมรู้หรอกกินอะไร
เสียเวลาโด
แผนการมันชั่วร้ายจัด
ออกมาเถอะให้อภัยแล้ว
ไม่ต้องสงสาร
โดโดมันอัดคลิปอยู่
ไม่ต้องขอโทษ
เออเอออัดคลิปอัดคลิปอัดคลิป
จบแล้ว
โต๊ะ
ไม่ต้องกลัวฉันจะ
ทำเป็นไม่รู้ดิทำเป็นไม่รู้วะ
ฉันไม่โทษใคร เธอได้ตัดสิน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยร้องเพลงฟังเนี่ยเป็นไงล่ะไอ้เหี้ยโดนเบียร์ไปกี่แก้ววะ
ขวดหนึ่งอ่ะ
ขวดเดียว
ขวดจริงเลย
ลื่นแบบว่าลื่นเลย
ลื่นลื่นหลับสบายแล้ว
ชุ่มคอ
ลื่นเลย
ที่ตอบขึ้นมาเหรอ
พอดี
อืมเมื่อกี้หลุด
วันเกิดเพื่อนผมไม่ได้พาแฟนซื้อของพอดีมันนี่มันนี่ดีเสียงมาก
เรียบร้อย
กันเลยด่านลอยซะเลย
ไม่สายหรอกเดียวเดียวนะพี่อ้ำนะ
คลิปใช่ไหม
ก็เหมือนน้ำเปล่าเลย
เอาเรื่องจัดจัด
แค่มีดีกรีแค่นั้นเอง
เมื่อไหร่ที่คุณกินเบียร์หวานแสดงว่าคุณไม่เมา
ไม่เมาหรอกกินใครกินเบียร์ไม่เมาแนะนำปรึกษาแพทย์
ใครกินเบียร์กินเหล้าไม่เมาเนี่ยปรึกษาเถอะ
ปรึกษาแพทย์
ทุกวันนี้ไม่ได้กินน้ำครับกินแต่เหล้าอย่างเดียว
กินได้ทั้งคืน
ไอ้นี่กินเยอะถึงเมาไม่แปลกแต่ถ้ากินเยอะไม่เมาควรปรึกษาแพทย์
อืม
ต้องมีอะไรผิดปกติแน่
ไปพังอะไรเนี่ย
คุณได้มีพลัง
กินแล้วม้อย
ๆตัวโดโดเปิดแน่
อะไรอ่ะ
โดโดโดไม่ต้องตอบนะเลย
ตอบอะไร
สวัสดีครับผมซาบูจูโร่
สวัสดีครับผมซามูจีซี
วันวันวันบอลเตฮัลโหล
สวัสดีครับผมซามูจูโด
โดบอกกูไม่อัดแม่งแล้วอัดไม่ได้จริง
ตีในไม่ได้ต้องตีนอกแล้วล่ะ
ต้องลงโซโล่แล้วปะ
เฮ้ย
เออผมผมเห็นไอ้นี่มันลงโซโล่อยู่เอ้ยโซโล่
โซโล่
คนดีโซโล่อะไรนั่น
ไหวไหมขอลงไหวไหม
ไว้มันเห็นมันลงเบสมัน
ไม่ได้เก็บเก็บใบเฟสมา
จุก ฮะ
ตายไงวะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน อยู่ดีมันหันมาตีเฉยเลย
ใกล้
วัดโกรธอ่ะทำเลย
สอนไม่ยังเกตเด้อ
อืม
มายังสอนอ่ะ
นั่นละ
มามา ถ้ามาเลยสอนหน่อย
เดี๋ยวเราไปรับหน้าบอส
ครับ หืมวิ่งผ่านทีกับตาย
เลือดผมไม่ยุบสักแอะเลยไม่เห็นเหรอ
พี่ตูมรับไปหมดเลย
เออเป็นไงล่ะ
ของผมขึ้นคำว่าบล็อก
เออผมวิ่งนำพี่ตูมแล้วเมื่อกี้เนี้ย ก็แต่ผมผมมันบล็อกไงบล็อกมิดบล็อกมิด
ใครใครสอนพี่ตูมวิ่งกลางห้องวะ
เรียกว่าตัวเองเล่นวอลอยู่เปล่า
ตรงนี้ต้องมีขอบห้องพี่ ตีกล่องรอพี่ตูมไหม
เดี๋ยวดิ
อันนี้กล่องหิน
พี่ตูมตายเหรอ
ตียัง
ตายดิ
เขาวิ่งมาถึงปุ๊บบอสตกเข้าไปพันแปด
นึกถึงช่วงเล่นแรกๆเลยตรงนี้ผมจำได้เลยวิ่งผ่านตรงนี้โอ้โหวูบวาบ
วิ่งมันลำบากจริง
เฮ้ยเสียโอได้ใบให้ใช่เลย
ใบนะ
ใบให้ใบให้ใบให้
บายให้
เลดที่แอมมีแค่นั้น เฮ้ยมีใบแม็กมอไซค์นี่ด้วย
สอนเท้าหักกัน
เดี๋ยว ทาริสสามก็มา ไม่ต้องสงสาร ไม่ต้อง
อารมณ์ศิลปิน
เสียงเสียงใสเลย
ปีนสั่นวะต้นเนี่ย ตั้งขอบัฟเลือดหน่อยครับ
ไม่มีอ่ะไม่มี
เลือดหน้าพี่เหรอ
เฮ้ย
เมื่อไหร่พี่เมื่อไหร่พี่ตูมจะย้ายประเทศมันเนี่ย
ให้ให้ให้เองเลยเหรอ
ฮะ
ให้ย้ายกลับเหรอ
อย่าอยู่นั่นแหละพี่อยากเป็นที่ซ้อมอยากเป็นที่รองรับอารมณ์ของพวกผมก็อยู่นั่นแหละ
เมื่อไหร่
เวลา
ไม่ไม่อย่าอย่าถามว่าเมื่อไหร่จะย้ายประเทศเมื่อไหร่จะออกจากคิวนั้นแล้วมาอยู่คิวนี้
เมื่อไหร่จะกลับที่
พี่อยากไปอยู่แก๊งปากแซ่บกับปากกับทุกคนเหรอ
ใช่ไม่ง่ายไม่ง่ายน้องพี่ไปทำของพี่คิดดูคำพูดมัน
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะดูแอ็กเทคทำไมอันละร้อยยี่สิบเอ็ม
ใช่ไม่มีใครลงไม่มีใครลงเลยร้อยสามห้าเขียวร้อยเอ้ยสองห้าห้าส้มไม่มีใครลง
เฮ้ยยังไง
อ้าวทำไมมันตกจากร้อยสามห้าส้มมาดูแอ็กเทค
ดูแอทแท็กตกร้อยสามห้าส้มส้ม
ตกจากบอสท้ายอะนะ
เออตกท้ายแอทแท็กไม่เขียว
ร้อยยี่สิบเอ็มเลยเหรอไปลงร้อยสามห้าส้มดีกว่า
ตกแปด
เพราะว่า พี ซี มันก็ไม่เกินสิบเอ็ม
เออไปลงแล้วสัมภาษณ์ส้มเล่นดีกว่า
เพราะว่าลงกับส้มเขียวส้มเขียวส้มเขียว
สามเอ็มถึงว่าพี่
ถึงถึงรุ่นรุ่นไอแท็กไอแท็กธรรมดาแพงอยู่
สอดของข้าลักหน้า ไปไหนทางนี้ทางนี้
ติดแล้วเว้ยยังไม่ติดบวกแปดแล้วเว้ย
เดินไม่ไปเว้ย
มีคนขิงทาริสอ่ะ
แรกๆก็อย่างนั้นแหละสอนตอนแรกตุ้มไม่ไม่อยากเล่นเลย
ข้างหลังนี่หมดไปกี่หมื่นแล้วนะ
หมื่นหมื่นหน่อยๆนะครับ
ได้เหรอ รองเท้าก็หมื่นแล้วนะ
รองเท้าห้าพันไม่ถึงห้าพันด้วยซ้ำรองเท้าสี่พัน
เออ
และไอเดียไอเดีย
ไอดีสองพัน
เก็บแล้ว ประดับเป็นตัว
โอ้เกินแล้วมึงนี่ อาร์ ดับเบิลยู ห้าพัน
บอกอะไรคิดให้ดี
พี่พี่อาจจะมีรองเท้าล่อหมื่นนะพี่
อืม
บอกอะไรคิดให้ดี
เออกูลงเยอะเหมือนกันนี่
อืม
ขายเลิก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 
พี่ก็ไม่น้อยกว่าผมเท่าไหร่หรอก แต่ผมผมไม่ได้เจ็บแบบแบบเหมือนพี่ไม่เจ็บ อาร์ ดับเบิลยู อาร์ ดับเบิลยู ผมไม่เจ็บนะครับ
กูย่อยพวกแม่งเลยแต่
อาร์ ดับเบิลยู ห้าแปดร้อยเอ็มครับ
บอกได้ไงวะแม่งกันแตกก็ไม่ใช้
ต้นเทพ
เทพนะครับ
หน้าหมา
แบบเก็บเก็บอ้วนตั้งแต่ ใช่ไหม นี่ที่อะไรกันแดกกันแต่ไปกี่เม็ด
อ้าวมือมือพี่บวกแล้ว
สิบสอง
อืม
สองปะวะดูก่อนลืม เอ้ยมือพี่ตุ้มหายไปไหนวะ
เอา
เฮ้ย
เอาแล้ว
พี่ตุ้ม
สองร้อยเอ็มฮัลโหล
มือหายฮัลโหล
มือหายล้อมพ่อ
สองร้อยเอ็มฮัลโหล
เดี๋ยวต้นต้นต้นวิ่งได้อย่าวิ่งไปตรงนั้น
เวลาพี่แต้มเนี่ยถ้าเกิดพี่บวกเล่นอะไรเล่นๆนะถ้าแต้มไหลเอาไปกดได้เอาจะเอาไปกดก็บอกเด้อ
ครับพี่ไม่พี่ยังไม่ได้บวกอะไรเลย ไม่มีตังค์
เหมือนกันนะผมจะเก็บตังค์ซื้อกันแตกก่อนหินก็แม่งก็ไม่ขึ้นสักทีเฮียเมื่อเย็นลงไปเก้าแสนไอ้สัตว์
คนเทขายไงช่วงเย็นปกติ
อืม บางบางทีมันก็เออ
เห็นเห็นเขาบอกว่ารอให้เห็ดมันนิ่งอ่ะรอให้ คนมันแปดเก้ากันอ่ะเดี๋ยวถึงก็ราคาเริ่มขึ้นละ
อืม
มันมันลงจุดเร็ว
ตอนนี้แมปมันอัพอยู่ไง
ยาเกตอะพี่
โอ้ผมต้องทับยาเกตแล้วแล้วมั้งนี่งั้น
สี่สิบปะแปลงตอนสี่สิบปะ
เกิดแล้วเหรอ
เกิดได้
สี่สิบก็ได้สามห้าก็ได้
สิบใช่ป่ะเกิดสิบใช่ป่ะพี่
เก้าสิบห้า
สี่สิบครับ
เฮ้ยแฟนซีผมมียังวันเนี่ย
สามห้าก็ได้
ต้นเล่นตัวผู้ชายเหรอ
ใช่ผมเล่นตัวผู้ชาย
เวลาใส่กระต่ายแล้วมันไม่สวยนะ
ไม่รู้ผมไม่ใส่กระต่ายมันแบ๊ว
เอ้า แก๊งกระต่ายล่มสลายแล้วเหรอ
ถ้าถ้าเล่นสายดาบผมก็จะเล่นตัวผู้ชายแต่ถ้าเล่นสายเวทผมก็จะเล่นตัวผู้หญิง
แก๊งกระต่ายเราสาบสูญแล้วเหรอ
Oh my god
บอสยังเนี่ยตีบอสแล้วเหรอ อ้าวไม่รู้
บอสจะตายอยู่แล้ว
ยืนเล่นมา
พูดอย่างนี้
อ้าว ไม่เรียกกันเหรอ
เขาเรียกกันแล้ว
โวยวายอะไรวะ
เฮ้ย ใจเย็น
สมูสมูจะเอาอะไรกับผม
เอาโดนเองไงก็บอกไปแล้ว
สมูมีปัญหาอะไรกับผม
ไปสวนไม่สักทีไหมแม่งล่าเสียสัญญาเลยเนี่ย
เราอัดเสร็จแล้วเหรอ
ยัง
เชี่ยทำไมแพงจังวะ
ถ้ามันไม่ถูก
ไปใส่ลิขใครเนี่ย ไม่เลยจะใส่ลิขให้พี่ตูน
ใส่ให้ทำไม
จะใส่ให้ตัวเองก็ว่าอยู่
กูได้ของวอลจะครบอาชีพแล้วไอ้จะครบตัวแล้วมั้ง
ก็ดีแล้วไงเอาไปใส่ซะ เอาไปแปลงรูปร่างไงพี่ตั้ม